Almera รุ่น EL ผ่อนสบายเพียง 5,235 บาท พร้อมเบาะหนัง และก็ล้อแม็กแต่งซิ่งสามารถเลือกลายได้ครับ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับนิสสันชอเอราวัณสาขานครปฐมครับ วันนี้นะครับบูมพามาชมนิสสัน All New Almera นะครับคันนี้จะเป็นรุ่น EL นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ อย่างที่บูมแจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะครับบูมจัดแคมเปญนะครับผ่อนสบายๆนะครับ เพียง 5,235 บาทนะครับ ของแถมมีครบนะครับ ทั้งประกันภัยชั้น 1 จดทะเบียน พรบ ฟิล์มผ้ายางกรอบป้ายนะครับ และพิเศษมากไปกว่านั้นบูมแถมเบาะหนังให้ด้วยนะครับ และก็ล้อแม็กแต่งซิ่งสามารถเลือกรูปลายได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ เดี๋ยวบูมพาไปชมรอบตัวรถของ Nissan Almera รุ่น EL กันครับ Almera รุ่น EL มาพร้อมกับระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกฉุกเฉิน เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบขุมพลัง 100 แรงม้า ภายในออกแบบโทนดำ ถุงลมนิรภัย 6 ลูก cruise control